สวัสดีครับ พบกันอย่างเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านนะครับ ชมคลิปให้ละเอียดนะครับ จนจบคลิปนะครับ จะได้ไม่พลาด ข้อมูลดีๆ จากทางช่องของเราที่นำมาฝากในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา2 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 4 อันดับราคาแพงนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแบบเหรียญที่ระลึกนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นนะครับ ก็คอยชมคอยฟังนะครับ แน่นอนครับ ถ้าผมพูดถึงเหรียญชนิดราคา2 บาทแบบที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ 9 แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั้น ที่เข้ามารับชมอยู่ณขณะนี้ ที่จะคุ้นเคยหรือว่านึกขึ้นได้ รู้จักเป็นอย่างดี หรืออาจจะมีอยู่ภายในบ้านนะครับ ก็คงจะเป็นเหรียญ2 บาทรุ่นนี้นะครับ ที่ยังพอพบเจออยู่นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะ รู้หรือว่าคุ้นเคยนะครับ ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญ2 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ที่เป็นแบบเหรียญที่ระลึกนะครับ แต่เหรียญที่มีราคาแพงเสียอันดับ ที่ผมจะมาให้ความรู้ในคลิปนี้นั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็คอยติดตามรับชมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ชมเลยครับ อันดับที่ 1 เหรียญ2 บาท รุ่นปีเยาวชนสากล ปีพ.ศ. 2528 แบบขัดเงานะครับ มีราคาอยู่ที่ เหรียญละ 100,000 บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ อันดับที่ 2 เหรียญ2 บาทรุ่นงานปีต้นไม้แห่งชาติ ปีพ.ศ. 2531 แบบขัดเงานะครับ ก็มีราคาอยู่ที่เหรียญละ 100,000 บาทเช่นกันนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ อันดับที่ 3 เหรียญ2 บาทรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 ที่ทำมาจากเนื้อทองคำแท้ๆนะครับ มีราคาอยู่ที่เหรียญละ 15,000 บาทนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ อันดับที่ 4 เหรียญ2 บาทรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 ที่มีลักษณะด้านหน้าเป็นแบบเหรียญ2 บาทรุ่นกาญจนาภิเษก ปีพ.ศ. 2539 แต่ว่าด้านหลังของเหรียญนั้นเป็นแบบเหรียญที่ระลึกวาระอื่นนะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ มีราคาอยู่ที่เหรียญละ 10,000 บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ราคาที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ อาจจะมีขึ้นมีลงภายในวันข้างหน้านะครับ